เมื่อวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 30,000 บาท พร้อมกระเช้าเยี่ยม ให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุปะทะชายแดนไทย กัมพูชา ได้แก่ สิบเอกอรุณ วันทา สังกัดกองร้อยทหารราบ 213 กองกำลังสุรนารี จ่าสิบเอกธีระหมวกเพชร สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 19 กองกำลังสุรนารี พลทหารปริยวัฒน์จงทิพย์ สังกัดกองร้อยทหารราบที่ 213 กองกำลังสุรนารี เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ด้วยความเสียสละและความกล้าหาญ พร้อมกันนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ยังได้ลงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา เพื่อมอบน้ำดื่มและส่งกำลังใจให้แก่กองกำลังสุรนารี ทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ที่ปฏิบัติภารกิจดูแลความมั่นคงตลอดแนวชายแดน อีกทั้งได้จัดกำลังพลของหน่วย เข้าให้การสนับสนุนศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างรอบด้าน อาทิ มอบน้ำดื่มและสิ่งของบริจาคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เยี่ยมและให้กำลังใจประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิง สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพประจำวัน จากพ่อครัวของหน่วยช่วยประกอบอาหารเลี้ยงผู้พักพิงและเจ้าหน้าที่ ให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชนและกำลังพลในพื้นที่ จัดรถน้ำออกจ่ายน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภค จัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 6 นาย เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านสาธารณสุข ภารกิจทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการบูรณาการกำลังจากหน่วยทหารพัฒนา เพื่อดูแลทั้งกำลังพลและประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม ความทุ่มเท และหัวใจแห่งการรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง ทหารพัฒนา เดินหน้าเคียงข้างพี่น้องประชาชน ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในทุกภารกิจ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ครับในนามผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ชุดชรบนะครับตำบลกันตัวระมวลนะครับทั้ง8หมู่บ้านก็ต้องขอบคุณนะครับทางปตท.นะครับที่มอบน้ำดื่มนะครับพร้อมทั้งนปค.54นะครับที่มอบน้ำดื่มเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ชรบพวกเราพร้อมที่จะปฏิบัติงานเต็มที่ครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะจาก น้ำดื่มจากปตท.แล้วก็นพค.54 ค่ะที่ มีน้ำใจมอบน้ำมาให้กับทางหมู่บ้านแล้วก็ ทางคณะกรรมการชุดชรบแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ณขณะนี้นะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ก็ขอสวัสดีค่ะ ก็ในนาม ผู้ใหญ่บ้านนะคะ บ้านในหมู่ที่1ก็ขอเป็นตัวแทนขอขอบคุณทางปตทนะคะ และทางนปค54นะคะ ที่ได้ มามอบน้ำให้กับบ้านแนงมุดหมู่1นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณปตทนะครับที่มามอบน้ำดื่มให้กับชรบที่อยู่เฝ้าเวรยามที่ ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ แล้วก็หน่วยนพคนะครับ ที่ นำน้ำมาให้นะก็ขอขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครับ ทางหน่วยงานนพค54เนาะแล้วก็ ทางปตท จิฟฟี่สนับสนุนในน้ำดื่มครับครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ทางนพค54แล้วก็ ทางบริษัทปตทครับ ที่สนับสนุนน้ำดื่มมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม